ผู้บ่เอาหรือเกี่ยวใส่เราก็ได้จับมาใส่เอา
อ๋อ
มันสิมีอยู่6คู่
ค่ะ35กับ95เด้อที่ปู่บ่เขียนลง
แม่น
35กับ95
แบบเขาบ่เขียนแบบงวดก่อนนะมันจะมี51 51 59 71 79นะ นั่นล่ะงวดนี้มันตัดได้สองคู่งวดนี้เขาตัดได้สองคู่ แต่ว่าใส่ได้คู่หนึ่ง35 35 95 41งวดมันบ่ทันมาจักเทื่อ
ค่ะ
เขาก็เลยยกเลขเหลืออยู่4คู่4คู่ไม่ต้องกลับถ้าสิเอาก็เอา3 35 36 45 46 95 96นี่เท่านั้น
ค่ะ
อ๋อค่ะ
6คู่เน้นๆไม่ต้องกลับแต่ว่าเฮา ให้เบิ่งแค่4คู่ งวดที่ 42
ชุดเต็มยังบ่เห็นบ่ครับปู่ครับ
นี่แล้วค่ะชุดเต็มแล้วค่ะ
ก็นี่ละสุดเต็ม
อ๋อชุดเต็ม
พ่อ
เต็มแล้ว
อ๋อเต็มแล้ว
เต็มมันจะมี 6คู่
เรียกว่า 35 36 45 46 95 96มีอยู่6คู่บ่ต้องกลับ
อ๋อครับ
นั่นคือสุดเต็ม
เพิ่มแค่35
แม่น
95
แม่น มาจับไม่ก็ได้นี่หลักสิบ3 4 9หลักสิบหลักหน่วย5กับ6งวดที่42 อาจจะไม่โศก
ค่ะ
หลักสิบสาม
สาธุ
หลักสิบ3 4 5เอ้ย
ขอให้เดินขอให้มา
3 4 9
ค่ะ
หลักสิบ3 4 9หลักหน่วย5 6
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ
ล่างอย่างเดียวไม่ต้องกลับ คืองวดตะกี้เนาะครับเนาะ58เนาะ
งวดที่แล้วถ้าเฮาจับมันก็จะมีอยู่12คู่เต็ม
บ่ต้องกลับ ครับ ครับ
งวดนี้มีอยู่6คู่
ครับ
เต็ม
ครับ
กันเอาตามเดิมมัน
งวดที่แล้วเข้า58ตรงๆ ไม่ต้องกลับที่ผมมาดูนะ
งวดที่แล้วมันจะมี
ครับ
12คู่
ครับนี่ไง
จะมีอย่างสี่
นี่งวดที่แล้วนี่12คู่ไม่ต้องกลับ
นั่นละเอ้า ตัวเน้นมันก็คือตัวขีดแดงๆ
ครับ ที่ผมบอกว่าโอ้ยอย่าไปตัดมันเลยเอาหมดทุกตัวซะนั่นน่ะ
แต่ว่าเขาเน้นที่สุดคือ 58ไม่ต้องกลับ
ครับ
เขาก็เลยว่าไม่ต้องกลับ
ครับ
อันนี้คือเต็มสูตรมันก็จะขอเต็มสูตรเขาเลยลงเต็มสูตรนะ
ครับ
ค่ะ
ถ้ามันตัดมันก็จะเหลืออยู่58ตัวเดียว เพราะว่ามันมินโพดเขาก็เลยบ่กล้า
ค่ะ
ให้ตัวเดียว มันจะเก่งกว่า โยมพอเส้นอุดรครับ
<laughs>
บ่เอาดอก
ตัดงัดขึ้นบนบ่
เขาเลยบ่กล้าเฮ็ด
มันเก่งอยู่เด้
เอาบัดนี้ผมมันหัวล้านลื่นคู่
นั่นแหละ
ปูบอก58ลางผมบัดเอาไปใส่บน
หัวล้านลื่นคู่ใครอยู่หัวล้านลื่นคน
นั่นแหละ
บาดเนี่ย
ที่มันคัก
บัดปูบัดบอกว่าอันอย่าไปตัดต่อท่านบอกว่า
หัวล้านลื่นคน
คันที่บอกอัน58ตัวเดียวโดๆก็สิเกินไปว่าซั่นเพิ่นว่า
มันก็เกินไปเนาะ
ครับ
หัวล้านลื่นคนโพดเจ้า
<laughs> เซียนอุดรหัวล้านเงินคู่อีหลีเด้
อ๋อค่ะปูค่ะวันนี้ก็ทางช่องก็ขอบคุณปูหลายๆค่ะสำหรับ
ลื่นนอดคู่ลื่นนอดคนพุ่นแหล้ว
เจริญพ
แนวทางค่ะ
ร
ครับสาธุขอให้
สาธุค่ะ
FC ทุกช่องทุก ท่านร่ำรวยไปด้วยกันนะครับ